<coughs> ครับ อันนี้ก็คือเสร็จครับ เสร็จเรียบร้อย กบ เป็นกบสองรอบ สองรอบครับ <laughs> นี่ครับ หม่องใดดินขึ้นบ่เบิดเพิ่นก็เนี่ยเพิ่นก็มาเก็บอีกรอบ ครับ เก็บอีกรอบ นี่ครับ อันนี้มุ่นรอบสอง ดินขึ้นบ่เบิดเพิ่นก็สิมาเก็บดินขึ้นให้อีกครับ เก็บดินขึ้นนะครับ นะครับ รอบสองหญ้ามีแล้วบัดนี้ เบิ่งดินเนาะดินเพิ่นเอาขึ้นเบิดเลยครับ
เฮ็ดว่านี่ นี่ก็ลงวาง
นี่ขึ้นแปลงใหญ่
ครับ
มันได้ตังค์เนี่ยกะ แปลงบอด แม่หนึ่งก็แล้วอีนี่
เออมันต้อง90
นี่ถ้าดินขึ้นบ่เบิดเพิ่นก็เอาดินขึ้นอีกครับนี่ครับ ครับ
แก้มแต่
เก็บดินครับ
แก้มใหญ่
ครับ อันนี้มันแปลงใหญ่เนาะครับ นี่ครับ เก็บดินขึ้นอีกรอบ
มันจะได้บ่เน่าก็
ครับ
นั่นๆถ้าแก้มใหญ่
มันจะมันบ่เขียวมันจะได้บ่เขียวบ่เน่าก็บ่เน่า
ครับ ถ้าแปลงใหญ่เพิ่นว่ามันจะดี
มีผลดี
หัวเขียวบ่มีครับ
กินยัง
ยัง
เอ้า
กินข้าวจ้ะ
แล้วอยู่ไหน
แบบนี้เลยครับ
เอาข้าวไปเล่น
ฮะ
ห้อยอยู่เห็นรถพุ่นไปซอกกินแป๊บนั่นน่ะซอกกินข้าวเนี่ย
ฮะ
ได้กินเหรอ
ยัง
แล้วข้าวตัวยูทูบนะ
เออ
ครับ
เอาละ
นี่ครับ เก็บดินขึ้นอีกครับ
ข้าวเหนียวนะ
นี่มัน
เอาแล้วบอลนี่ก็กิน
เนาะ ว่ากระล่อมค่ะ
ตรงนี้นะ